ผลกระทบจากฝนที่ตกต่อเนื่องในภาคใต้ตอนนี้ก็ทำให้ไข่ไก่ขาดตลาดด้วยนะคะ สาเหตุส่วนหนึ่งทางผู้ผลิตไก่เขาบอกไข่ไก่ บอกว่าไก่มันช็อกค่ะเพราะฝนตกลงมา แล้วยังประกอบกับเป็นช่วงที่ปลดระวางไก่ ดังนั้นผลผลิตก็เลยออกสู่ตลาดน้อยค่ะ ราคาไข่ไก่ที่ตลาดเสริมเจตบริเวณสี่แยกอันดามันอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังราคาสูงขึ้นนะคะ ถ้าเป็นราคาขายปลีก โดยเฉพาะไข่ไก่ไซส์ใหญ่เบอร์0เฉลี่ยใบละ 5-6 บาทแล้วค่ะ ถ้าเกิดขายยกแผงก็จะอยู่ที่แผงละ 150 จากการสำรวจพบว่าในตลาดแทบไม่มีไข่ไก่ไซส์เล็กวางขายเลยค่ะ ผู้ค้าไข่ไก่บอกว่าราคาไข่ไก่ที่ปรับสูงขึ้น และไข่ไซส์เล็กไม่มีวางขาย เพราะว่าช่วงนี้ไข่ขาดตลาด ทางฟาร์มไม่มีไข่มาส่ง สอบถามไปที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ก็ให้คำตอบบอกว่า ตอนนี้ภาคใต้เป็นฤดูฝน พอฝนตกลงมาไก่บางส่วนช็อกตายค่ะ แล้วฟาร์มก็อยู่ระหว่างปลดระวางไก่ด้วย ก็ทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยนั่นเอง ส่วนไข่ที่วางขายโดยเฉพาะไซส์ขนาดใหญ่ผู้ค้าไข่ไก่บอกว่าขายแทบไม่มีกำไรแล้ว แล้วก็เสี่ยงขาดทุนด้วย เพราะว่าไข่ไซส์ใหญ่เนี่ยเปลือกจะบาง แตกง่ายระหว่างขนส่งแต่ละครั้งก็จะมีรอยร้าวอยู่ประมาณ 3 ฟองต่อแผง ต้นทุนตกมาฟองหนึ่ง4บาท80 สตางค์เข้าไปแล้ว ดังนั้นก็เสี่ยงจะขาดทุน และเชื่อว่าปีนี้ราคาไข่ไก่จะแพงขึ้นไปอีก ถ้าเกิดว่าไข่อาจจะขาดตลาดไปอีกระยะ จนกว่าไก่สาวจะออกไข่ล็อตใหม่ได้นั่นเองค่ะ
เบอร์0ตอนนี้150ครับ
แล้วก็เบอร์อะไรนะเบอร์หนึ่งอีก
เบอร์1 145ครับ140
แล้ว คนขายเองเนี่ยขายยากมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ขายยากครับ เพราะว่าเราเจอไข่แตกเยอะ แล้วก็เราต้องชดใช้ทุนเอง
เหตุที่มันแตกเพราะว่าทำไมเราได้ไซส์ใหญ่เหรอคะหรือว่าไงคะ
เพราะไซส์มันใหญ่แล้วก็การขนส่งระหว่างทางครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าถ้าไซส์ใหญ่นี่มันมีโอกาสความเสี่ยงมากกว่า
ใช่ครับ
ที่ตลาดแห่งนี้ค่ะสำรวจราคาไข่ที่ขายในตลาดก็พบว่าไข่เบอร์ 4 แผง 120 เบอร์ 3 130 เบอร์ 240 เบอร์ 145 แพงสุดก็คือเบอร์ 0 ค่ะ 150 บาทก็ค่อนข้างจะราคาสูงทีเดียวค่ะ